ครับวันนี้วันอาทิตย์ วันว่างอัน น้อยนิดของมนุษย์เงินเดือนครับ ก็ตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยครับเข้าสวนเลย นี่ก็น่าจะประมาณ สองโมงเช้า แดดเริ่มร้อนครับก็ เข้ามา ดึงหญ้าครับ หญ้ารกมากในสวน ก็ เนี่ยครับ สภาพ คือ สวนเราก็เป็นแนวไปแค่นี้ครับ ตรงที่ มีไม้ไผ่ครับ ก็ไม่รู้หญ้าอะไรครับพวกเนี้ย ไม่รู้มันมีดอกเหลืองๆที่มันเลื้อย ไม่รู้เขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูกก็เอามา ปักไว้ ให้มันคุมได้หญ้าอย่างอื่น นี่ก็ค่อยๆปล่อยเข้าไปสวนคนอื่นด้วยเพราะว่า มันรกครับสภาพข้างๆก็ ปรารถนาดีครับ ก็คือของเราก็ พอมันคุมได้ที่แล้วก็ถอนออกแล้วก็ปล่อยให้เลื้อยเข้าไปสวนคนอื่น ของเขาจะได้โล่งเหมือนของเราด้วย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า ก็แล้วแต่ ก็ถอนมาได้เยอะเหมือนกันครับ ก็ดึงๆครับพวกนี้มันจะเป็นเถา เถาเลื้อยไปเรื่อยๆข้างล่างมันก็จะโป่ง แต่เวลาดึงก็ต้องใส่ถุงมือนะ คือหน้าฝนนี่พึบเลย ถอนเสร็จก็ม้วนๆโยนไปไว้ในกระบะที่ทำไว้ ให้มันแห้ง หญ้าพวกนี้มัน จะคุมตามพื้นไปเรื่อยๆครับ ลักษณะจะเป็นเถาแบบนี้ คือขึ้นง่ายครับ แค่กิ่งอะไรพวกมันที่ล่นลงไป ทิ้งๆพอได้น้ำได้แล้วมันก็จะหยั่งรากลงดินแล้วก็เลื้อย แผ่ขยายไปเรื่อยๆแล้วหญ้าชนิดอื่นก็หมดสิทธิ์ครับที่จะขึ้นข้างล่างก็จะโล่งเงี้ย ไม่มีหญ้าอย่างอื่นขึ้นเลย จากแต่ก่อนมีหญ้าสารพัดเลยครับ ในเวลาเรารื้อเราก็จะดึงดึงม้วนม้วน แล้วก็ โยนทิ้งในที่แห้งๆไม่ให้เขาโดนดินโดนน้ำเขาก็จะตายฮะ ก็แต่ก่อนก็บริเวณ แถวนี้ก็ ที่โล่งๆตรงนี้ก็ จะเป็นแบบนั้นครับคือคึ้มไปหมด แถวนู้น เหมือนกัน ก็จะ เวลาเราจะใช้งานเราก็ Big Cleaning Day สักทีหนึ่งครับคือรื้อใหญ่เลยก็จะเหนื่อยหน่อย แต่พอหลังจากนั้นเราก็ เก็บทุกวันครับถ้าหลงเหลือรากมันที่ติดพื้นที่งอกขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆเก็บเก็บมันก็จะหมดไปเองครับแล้วมันก็จะโล่ง ในสวนผมก็จะอนุญาตให้แค่หญ้าสองชนิดครับ คือหญ้ามาเลเซียพวกนี้ครับขึ้นแล้วก็ หญ้าก็ตรงนี้ยังจำชื่อไม่ได้ครับ คือคือหญ้าชนิดนี้ก็แล้วกันขึ้นมา หญ้าอย่างอื่นก็ เอาไปเหี่ยวไปหมดครับ ก็สภาพสวนรวมๆก็ยังรกอยู่เหมือนเดิมครับ ก็เวลามันน้อยครับมีเฉพาะวันอาทิตย์ ทำงานตลอด ก็ทำได้เท่าที่ทำครับ ในกระบะเอาไว้ทิ้งหญ้าทิ้งใบไม้ เดี๋ยวก็จะย้ายไปเรื่อยฮะ ดึงไปดึงมาก็ได้สภาพนี้ครับก็โล่งขึ้นเยอะครับ จากแต่ก่อนที่รกๆครับ ก็ สวนมันก็ไม่ได้เป็นระเบียบครับคือต้นไม้ในสวนผมก็ปล่อยให้ขึ้นตามใจชอบครับ ชอบต้นไหนก็เอาไว้ไม่ชอบต้นไหนก็ ตัดทิ้งครับคือถ้าตั้งใจปลูกแล้วมันไม่ค่อยได้ผลก็เลย แล้วแต่ท่านจะขึ้นตรงไหนก็ขึ้น สภาพก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ครับก็ ข้างหลังก็จะมีชาวสวน บ้านข้างๆครับมาถากหญ้าอยู่ คงอิจฉาเราครับเห็นเราทำ กลัวเราจะได้ลื่นครับ ก็ พูดเล่นครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง อำลากันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ